สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้า เราสิพามาเบิ่งวิธีการรักษาหมูเจ็บขาเนาะจ้า มื้อนี้เนาะจ้า เรามีหมูโตหนึ่ง หมูน้อยเนาะ อ่า เจ็บขา เจ็บขานี่เจ็บขามากๆเนาะจ้า เจ็บขาแรง ซึ่งลักษณะของการเจ็บขาของหมูตัวนี้ก็คือ ขาหลังสองขาบ่สามารถย่างได้เลยเนาะจ้า ก็คือได้ยกก้นขึ้น ใช้ได้เฉพาะขาหน้าสองขา ก็สิขาหน้าย่าง ข้างหลังยกก้นขึ้นย่างเนาะจ้ะ อาการของหมูตัวนี้ค่อนข้างที่สิมีอาการหนักพอสมควร ฉะนั้นเมื่อหมูมีอาการหนักแบบนี้เราจะต้องรักษา ถ้าเราปล่อยไว้หมูก็อาจจะตายไปเลยเนาะจ้ะ จากคลิปที่แล้วเราได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับยา อ่า สรรพคุณของยา วิธีการใช้ยาไปเนาะ คลิปเมื่อกี้น่ะ เอ่อ เราจะเอายาตัวหนึ่งเนาะจ้ะ ยาตัวหนึ่งจากคลิปที่แล้วมารักษาหมูตัวนี้ให้เบิ่ง ซึ่งคลิปนี้เราใช้เวลาในการรักษานี่ก็ค่อนข้างที่สิหลายมื้อเนาะจ้ะ อ่า เราสิพาไปเบิ่งว่าหมูตัวนี้จะหายบ่เนาะ จะหายดีหรือว่าจะหายไปจากโลกนี้เลยเนาะจ้ะ เราไปติดตามเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า อาการของหมูเจ็บขาของเราเนาะจ้ะ อ่า ค่อนข้างที่สิเจ็บขามากๆเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าขาหลังบ่สามารถใช้งานได้เลย สังเกตจากการย่างของหมูเนาะจ้ะ จะใช้สองขาหน้าในการพยุง ขาหลังนี่ก็คือยกขึ้นเลยเนาะจ้ะ ยกขึ้นดึงๆแบบนี้เลยเนาะจ้ะ อ่า ลักษณะแบบนี้ก็คือค่อนข้างที่สิเจ็บมากๆ เจ็บขนาดไหนจากที่ไปสัมผัสโตหมูเบิ่งเนาะจ้ะ ไปจับก้นจับขาเบิ่ง ช่วงข้อขานี่ก็คือไข่ ก็คือไข่ก็คือเป็นตาปวดแรง แล้วก็ช่วงกล้ามเนื้อช่วงก้นพวกเนี้ยก็จะเป็นแข็งๆเนาะจ้ะ สังเกตจากการย่างของหมูว่าหมูจะเจ็บแรงขนาดไหน จนบ่สามารถที่สิเอาขาลงได้เลย บางทีหมูตัวนี้ย่างน่ะ ย่างไปก็เมื่อยก็คือนอนลงเลยเนาะจ้ะ อ่า แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือหมูตัวนี้ค่อนข้างที่สิโตใหญ่ หมูตัวนี้มีอายุแค่สี่มื้อเนาะจ้ะ อ่า ออกมาก็ค่อนข้างโตใหญ่ การกินนมอิหยังก็ยังปกติอยู่ อ่า ฉะนั้นมันสามารถรักษาหายได้แน่นอนเนาะจ้ะ คิดว่านะจ้ะ ตอนนี้ก็คือคิดว่ารักษาได้แน่นอน หายบ่หายเราไปเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ อ่า สำหรับยาที่เราสิใช้ในการฉีดก็คือ พี พี เอส เนาะจ้ะ อ่า จากหมูตัวนี้ค่อนข้างที่สิโตใหญ่ เราจะฉีดยา พี พี เอส ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ซีซีเนาะจ้ะ ศูนย์จุดเจ็ด ซีซี ถ้าน้อยกว่านี้เราก็ฉีดน้อยกว่านี้เนาะจ้ะ จัก ศูนย์จุดห้า อ่า สังเกตขาหมูไข่เนาะจ้ะ อันนี้เป็นการฉีดเทื่อแรกเนาะจ้ะ มื้อที่สี่เนาะ หมูอายุสี่มื้อเราฉีดเทื่อแรก อ่า ศูนย์จุดเจ็ด ซีซี ยาตัวนี้อย่าลืมเขย่าขวดก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่ายาตัวนี้มันจะเป็น มันจะตกตะกอน อ่า มื้อต่อมามื้อนี้คือมื้อที่ห้าเนาะจ้ะ มื้อนี้มื้อที่ห้า จากที่มื้อวานที่เราฉีดยาไปเนาะ มื้อนี้เบิ่งอาการหมู ก็ยังเจ็บๆก็ยังยกก้นคือเก่า ก็ยังยกคือเก่าอยู่เนาะจ้ะ อ่า ก็ยังว่าแสดงว่ายังเจ็บอยู่ เมื่อเป็นแบบนี้เราก็ต้องรักษาต่อไปนะจ๊ะ มื้อนี้มื้อที่ห้าแล้ว อาการเจ็บ จากที่เราเบิ่งอาการแล้วเนาะจ้ะ เราเบิ่งแล้วว่าหมูยังอาการบ่ดีขึ้น อ่า เราก็จะฉีด พี พี เอส เทื่อที่สองเนาะจ้ะ เราจะฉีด พี พี เอส เทื่อที่สอง ศูนย์จุดเจ็ด คือเก่าเนาะจ้ะ ศูนย์จุดเจ็ด คือเก่า ใช้ในการฉีด อาการของหมูมื้อนี้ก็ยังบ่ดีขึ้น รักษาต่อเนื่องไปเลยจ้ะ จะหายบ่หายก็รอเบิ่งกันต่อไปเนาะจ้ะว่าจะดีขึ้นบ่ เขย่าขวดก่อนฉีดทุกครั้งเนาะจ้ะ อย่าลืมเขย่าขวด เพราะว่ายาตัวนี้มัน เอ่อ เหนียวหนืดเนาะจ้ะ หมูตัวนี้เนาะจ้ะ เราจะเบิ่งลักษณะของหมูก็คือยังขาบวมคือเก่าอยู่ ฉีดต่อไปแล้วก็เบิ่งอาการมื้อต่อมาอีกเนาะจ้ะ ขาก็ยังไข้ๆบวมๆอยู่ สังเกตได้เนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังมีการคลายตัวมาจักหน่อยแล้ว ก็ยังพอสิย่างได้จักหน่อยแล้วเนาะจ้ะ หมูตัวนี้อายุห้ามื้อแล้ว สำหรับมื้อต่อมาเนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งอาการของหมูอีก ซึ่งหมูตัวนี้อายุหกมื้อเนาะจ้ะ อ่า เราสังเกตอาการของหมูมื้อนี้แล้ว ก็พอย่างได้นะจ้ะ ก็พอย่างได้ ก็อาการก็ถือว่าดีขึ้นเนาะ สำหรับมื้อนี้เราจะยังบ่ทันได้ฉีดยาเนาะ เราผ่าน เรา เราเว้นไว้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเราฉีดสองมื้อต่อกันแล้ว มื้อนี้เราก็จะผ่านไปก่อน แต่ว่าเราแวะมาเบิ่งอาการมันเนาะ ก็ยังมีขาไข้ๆอยู่ ย่างก็บ่ได้ยกก้นคือเก่าแล้วเนาะ ก็ย่างพอย่างได้แล้ว อ่า สำหรับมื้อต่อมามื้อที่เจ็ด อ่า หมูเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว มื้อนี้มื้อที่เจ็ด ก็ยังมีอาการเจ็บๆขาอยู่ อ่า เบิ่งอาการ อ่า ก็ยังมียกก้นนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ว่าสังเกตมื้อนี้หมูใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะ ยาที่เราฉีดไปนี่เทิงรักษาเจ็บขา บวกกับบำรุงไปนำเลยเนาะจ้ะนี่ สังเกตหมูจะโตใหญ่ จะโตใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะ อ่า ก็อาการก็ถือว่าดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าหลายๆเนาะจ้ะ มากๆเลย อ่า ท้องก็ยังบ่ได้ ท้องนี่ดีขึ้นเนาะจ้ะนี่ ยัง ยังดีขึ้นมากๆเลย บ่ได้แวบๆๆๆคักคือแต่กี้เนาะ สังเกตจากโตหมู อ่า ก็ถือว่าดีขึ้นมากๆเนาะ มื้อนี้มื้อที่เจ็ดเนาะจ้ะ อ่า สำหรับเมื่อกี้จากที่เราไปเบิ่งอาการของหมูมาแล้ว เราก็มาฉีดยาอีก เทื่อที่สามแล้วเนาะจ้ะนี่ ฉีดนี่เทื่อที่สามแล้ว ทุกครั้งที่ฉีดเขย่าขวดยาคือเก่าจ้ะ มื้อนี้เราฉีดอยู่หนึ่งจุดศูนย์จุดแปดเนาะจ้ะ ฉีดอยู่ที่ศูนย์จุดแปด หมูเริ่มโตใหญ่ขึ้นเราก็ฉีดหลายขึ้นเนาะจ้ะ ศูนย์จุดแปด มื้อนี้เราฉีด จากที่เราเบิ่งอาการหมูแล้ว อาการหมูก็ค่อนข้างที่สิดีขึ้นมากเนาะ มื้อนี้เราก็จะมาฉีดยาอีกรอบนึงเป็นเทื่อที่สามแล้ว หมูเจ็ดมื้อก็ถือว่าโตใหญ่เนาะจ้ะนี่ อาการถือว่าช่วงขาที่เราจับ จับสัมผัสเบิ่งก้อนที่ ที่เป็นเนื้อแน่นๆก็ออกคลายๆโตแล้วเนาะจ้ะนี่ อ่า ช่วงขาที่เจ็บก็ ก็คลายโตกว่าเก่า แต่กี้ไข่ๆบวมๆ แต่ก็ยังเหลือนิดนึงอยู่เนาะจ้ะ ยังเหลือไข่ๆบวมๆอยู่ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเก่าหลายนะจ๊ะ มื้อนี้เราก็จะมาฉีดยาซ้ำเข้าไปอีก อ่า ฉีดซ้ำเข้าไปอีกเลย เทื่อที่สามแล้วเนาะค่ะจ้ะในการฉีดเนี่ย ฉีดซ้ำลงไปเนาะจ้ะ แล้วเราก็ถ้าเบิ่งอาการอีกเที่ยหนึ่งนะจ๊ะว่าอาการมื้ออื่นนี่สิเป็นจั่งใด ยาตัวนี้นี่ดีมากๆเลยเนาะจ้ะ ดีมากๆเลย หนึ่งละฉีดแก้เจ็บขาได้ แถมบวกกับบำรุงหมูไปนำเนาะจ้ะนี่ อ่า สำหรับมื้อต่อมาเนาะจ้ะ สำหรับมื้อต่อมาเราก็สิมาเบิ่งอาการของหมู มาเบิ่งว่ามื้อนี้เป็นจั่งใด อ่า จากที่เราเบิ่งมื้อนี้ก็คือหมูคล่องแคล่วกว่าเก่าเนาะจ้ะ คล่องโตกว่าเก่า อาจจะมีเจ็บขาบ้าง แต่ว่ามื้อนี้หมูค่อนข้างที่สิโตใหญ่กว่าเก่าหลายเนาะ ดีขึ้นบ่ดีขึ้นเราก็สังเกตเบิ่งเอาเนาะจ้ะว่าหมูที่เรารักษานี่ดีขึ้นกว่าเก่าบ่ ย่างคล่องแคล่วกว่าเก่าเนาะจ้ะ โตใหญ่ขายาวกว่าเก่า อ่า ติดตามอาการทุกมื้อเนาะจ้ะนี่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แปดแล้วเนาะจ้ะ ก็ถือว่าอาการดีขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะจ้ะ โตใหญ่ย่างคล่องแคล่วกว่าเก่า อ่า ก็สิมีบ้างยกขาเซๆแหน่ อ่า มื้อนี้มื้อที่แปดเนาะจ้ะ เราก็มาฉีดยาเทื่อที่สี่แล้วเนาะจ้ะ อันนี้เป็นการฉีดเทื่อที่สี่แล้ว เราสังเกตอาการของหมูแล้ว หมูก็ค่อนข้างที่สิดีขึ้น เอานำไปเทื่อที่สี่เนาะจ้ะนี่ ฉีดไปเลย ศูนย์จุดแปด เนาะจ้ะ จากนี้เราก็จะเว้นไปเนาะจ้ะ บ่ฉีดอีกแล้วเนาะ ก็เบิ่งอาการว่าหมูจะดีขึ้นบ่ จากที่เราฉีดมื้อนี้ไป เราก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีเนาะจ้ะ มื้ออื่นเนาะว่าจะเป็นจั่งใด ขาดีขึ้นเนาะจ้ะ ขายาว โตงามกว่าเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เก้าแล้วเนาะจ้ะ อ่า มาเบิ่งอาการของหมูของเราว่าหายดีบ่ อ่า จากอาการของหมูเนาะจ้ะ อ่า มื้อนี้ย่างสบายเลยเนาะจ้ะ คล่องแคล่วเลย โตใหญ่ขายาวคล่องแคล่วเลยเนาะจ้ะมื้อนี้ โอ้ ถือว่าการที่เรารักษาหมูด้วยยา พี พี เอส นี่ถือว่าได้ผลเนาะจ้ะ ถือว่าได้ผลประสบความสำเร็จเนาะจ้ะ จากที่หมูเจ็บขาย่างขาหลังบ่ได้เลย เราใช้ระยะเวลาในการรักษาอยู่ประมาณเท่าใด สี่มื้อ สี่มื้อห้ามื้อเนาะจ้ะ หายเนาะจ้ะ แสดงว่ายาตัวนี้นี่ดีมากๆเลยเนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดที่มีหมูกำลังเจ็บขา ลองเอาวิธีนี้ไปใช้เบิ่งได้เนาะจ้ะ ลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อ เพื่อ อ่า เอาไปใช้แล้วได้ผลเนาะจ้ะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะจ้ะ ได้ความรู้นะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้แหน่เด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเนาะ อันใดที่มีประโยชน์ อ่า เกี่ยวกับหมู เราก็สิมาแชร์ อ่า มาให้ความรู้เนาะจ้ะ เราอาจจะบ่ได้เก่งเนาะจ้ะ อาจจะบ่ได้เก่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกคลิปที่เราเอามาลงคือจากประสบการณ์ของเราเนาะจ้ะ ขอบคุณจ้า